ท่านผู้ชม ตอนนี้สาวยู้ก็เลาะมาถึงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะ แล้วก็มาเห็นผู้คนเพิ่นพากันตั้งเหรียญเด้ท่านผู้ชมเอ้ย ใผสิตั้งได้บ่ได้เนาะ ตั้งเหรียญ เพิ่นให้ตั้งเหรียญ ตั้งเหรียญ
ไม่มี ไม่มีก็ไม่เป็นไร
ตั้งได้อยู่บ่ยาย
แล้วมีเหรียญ 10 สักอันไหม
ไม่มีเลยเนี่ย
เฮาเอาเหรียญไว้อยู่พุ้นแล้ว เฮาบ่ได้ตั้ง ให้ตั้งได้
ไม่ได้ ไม่ได้
เลาะรอบๆ วังบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ก่อนท่านผู้ชม มาดูรอบๆ รอบๆ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะ น้ำนี่บ่มีวันแห้งเลย โอ้ย น้ำนี่บ่มีวันแห้งเลยเด้อท่านผู้ชม ร่มเย็นขนาดเลย น้ำอันนั้นหยาดลงมา ท่านผู้ชม น้ำนั้นหยาดลงมา ผู้คนก็เยอะแยะ อ่างน้ำศักดิ์สิทธิ์ เอ้ย อยู่พี้ท่านผู้ชม จะอยู่มาเอาอ่างน้ำศักดิ์สิทธิ์ แม่นบ่ เอาน้ำศักดิ์สิทธิ์ก่อนท่านผู้ชม อ่างน้ำศักดิ์สิทธิ์ ห้ามล้างมือ ห้ามล้างเท้า ห้ามสาดน้ำองค์ปู่ย่า กฎของเพิ่นเนาะ โดย
เมื่อกี้ มาแต่ไส
มาแต่ประเทศลาว
โอ้ โอ้ โอ้
มาแต่จังหวัดคำม่วน โดย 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 สาธุ ข้าน้อยเอาน้ำก่อนเด้อ ตอนนี้สาวยู้กะได้น้ำ ได้เอาน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วท่านผู้ชม บ่ได้เอาหลายแล้วเนาะ เฮากะเอาพอได้อันนั้นเฮาหั่นแหละ บ่แม่นสิเอาหลวงหลายหยังเนาะ เอาตามเฮาถือได้หั่นแหละท่านผู้ชมเอ้ย เอาได้มาเยือนถึงที่ถึงถิ่นแล้วเฮากะเอาตามเพิ่นพาเอาแล้วเนาะท่านผู้ชม อุ้ย ท่านผู้ชม ข้าน้อยแหงนขึ้นเทิงง่าไม้ มันมีตัวหยังตีงอยู่เทิงหั้น คล้ายๆ คืองูนี่ เด้ๆๆๆ ตีงอยู่พุ่มนั่นท่านผู้ชม เด้ๆๆ อยู่เทิงอะ อุ้ย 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 สิลงมาแล้ว ทางลุ่มนี่บ่ฮู้เลยว่าทางเทิงน่ะมันมีตัวหยัง ผู้คนทางลุ่มหั้นนะท่านผู้ชม เด้ๆๆ ติงแล้ว เด้ๆๆๆ
อุ้ย อยากได้น้ำจากปาก
เออ ลูกหลานมาเยี่ยมมายามล่ะ ขอบอกขอบใจหลวงปู่ ไปกราบเพิ่นก่อนจั่งย่างออกไปท่านผู้ชม กราบหลวงปู่ก่อน ท่านผู้ชม มาถึงจุดนี้งามขนาดเลย อยากให้ท่านผู้ชมได้มาสัมผัสบรรยากาศอยู่นี่ท่านผู้ชม งามหลายขนาด ป๊อ ทั้งงามฮ่มเย็น คือในโลกแบบจินตนาการนะ คือในโลกวังบาดาล วังนาคีนาคาเลยท่านผู้ชม เบิ่งนู่น คือในหนัง คือในหนัง เฮาเบิ่งหนัง เพิ่นทำเรื่องราวสารคดีเลย ป๊อ งามเด้
ถ่ายนี่ก็ได้
งามเลยท่านผู้ชม
เป็นช่างภาพ
งาม งาม งาม
ผมทำมาทุกอาชีพแล้ว
โอ้ คุณน่ะ
ส่วนก็รับถ่ายพวกงานแต่ง แต่งงานรับปริญญา
งามขนาดเลย
ไปกับเพื่อนนี่ มีแต่คนให้ถ่ายรูป เวลาคนอื่นให้ถ่ายก็ถ่ายไม่ได้
โอ้โห มุมนี้แฮงงามเลยมุมนี้
มีอาจารย์ใหญ่อยู่ข้างต้นนะ อาจารย์ เป็นสาวกนะ เป็นสาวกของพระเจ้าเหมือนกัน
ลมเย็นขนาดเลย โอ้
ยะลาเลยเหรอพี่
ยังไม่ไปยะลา แค่นั้นนะ ไม่รับ ไม่รับ
สาธุ ค้ำคูณฮ่มเย็นเด้อ มาแล้ว มาถึงจุดที่เฮาเข้ามาทำอิดเลยท่านผู้ชมเนาะ สาวยู้มาถึงจุดนี้แล้ว นี่คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ นี่ท่านผู้ชม นี่ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ สะพานทางออก นี่คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ สาวยู้ก็เห็นในโทรทัศน์ เขาเจ้าหยอดเหรียญหยอดหยังลงไป
วางตามเกล็ด
เอาเหรียญวางตามเกล็ดเนาะ
วางตามเกล็ด
โดย โดย
โยนไปข้างล่างแล้วก็จับบ่ได้ ขึ้นมาบ่ได้ อันนี้แหละเฮ็ดบุญได้
โอ้ โดย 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 เพิ่นสาวยู้จะเอาเหรียญหยอดเหรียญ เอาเหรียญวางก่อนท่านผู้ชมเอ้ย เหรียญ 10 เอาเหรียญวาง
เขาจะบอกโยนลงไป เพราะว่ามันร่วงลงไปนั่นน่ะ
ห้ามโยนเหรียญ
วางแล้วมันก็ได้
เพิ่นให้วางอยู่นี่เพิ่นว่า
ให้วาง วางเลย วางไปทางหน้าพุ่นนะ
ไปวางข้างหน้าก่อนท่านผู้ชม
ไม่ได้ลูก
วางเหรียญก่อนท่านผู้ชม
ไปพูดอย่างนั้นไม่ได้
สาธุคำคูณเด้อ ลูกหลานมาเยี่ยมมายาม ขอวางเหรียญหน่อยเด้อ สาธุ
วางต่อเงินต่อคำได้บ่
ลูกหลานต่อเงินต่อคำ บัดนี้เปิดโชคชะตาให้ลูกหลานได้บัดนี้นะ หน้าที่การงานเด้อ ค้ำคูณ ค้ำคูณ ถ่ายรูปก่อน ท่านผู้ชม ตอนนี้สาวยู้ก็มากราบไหว้สักการะหลวงปู่แล้วเนาะ จะไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ จะไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ เย็นแท้ เบะ ย่างมาแล้วเย็น
เนาะ อีนาง
ฮ้อนข้างนอกแล้วเย็น ฮ้อน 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 เข้ามาแล้วเย็นปั๊บ
บ่เย็นเลย อยากสิได้นะ ไปเอานะสิได้น้ำ
ไปนำเพื่อนนี่ละ ป้ากบหมากเดื่อ
ไปนี่แหละ
นี่เด้หมากเดื่อพี่
เออ มาเลย
ต้นหมากเดื่อ ต้นอันนี้ฮะ โอ้ เย็นขนาดนี้ ทางเข้ามาค่อยไปเห็นหน่อยหนึ่ง เนี่ยเขาเบิ่งเลขตามนี้ได้บัดนี้ มีฮอดเลขอีกบัดนี้เฮาแล้วเฮา
เอาจริงๆนะเนี่ย 7 4เหรอ เขาเขียนไว้ดิ
เนี่ยเจ็ดแล้วเนี่ย
เขาเขียนไว้
ก็มาดู
เนี่ย
เขาเขียนไว้
เขาเขียนไว้ให้เราตกใจ
นี่
หนึ่งหนึ่ง
ก่อนท่านผู้ชมทางออก ทางเข้า เพิ่นจะเอาไม้ เพิ่นจะเอาไม้ปูหมดเลย เบิ่งแม่ท่านผู้ชมต้นนั้น เบิ่งนำกัน ต้นอันนี้นี่ แงนขึ้นตั้งแต่ก็บ่สุดเลยต้นอันนี้
บ่สุด
ทางลุ่มเพิ่นมีแต่น้ำนะ
ป้าตองป้าแสงเข้ามา ทิมา ป้าแสงตัวเตี้ยอยู่ข้างหน้า
ก็จะเป็นทางออกเลยท่านผู้ชมจะโค้งเป็นทางออก โอ้แม่ทางนู้นน่ะมีแต่น้ำเกาะดอน แบบมีน้ำหมดนะน้ำอ้อมเกาะซะ เป็นลักษณะคือเป็นเกาะ น้ำอ้อมหมดแต่ว่าที่บ่มีดินได้ บวบๆอยู่ทางนู้นมันก็เป็นน้ำบวบๆอยู่ งงเลยสาวยูก็งงเลย
71ให้ เนาะที่ว่า31นะ
เพิ่นเขียนไว้อัน71นี่ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะเนี่ย
แต่ว่าคือว่าให้โชคเฮา
ดูในใบนี่
เป็นต้นไม้นี่
เห็นแน่นอนไม่ต้องมีใครเขียน
แต่ก็มา เขาหูจักว่าเพิ่นขับไป
ท่านผู้ชม งามหลาย
เอาไหม
จะเหลือเหรอ
เพิ่นให้ ปลดเกิบเด้ทุกคนใส่รองเท้าเด้ ไผก็ย่าดอกแต่ว่า สาวยูใส่อยู่แล้วรองเท้า ตามระเบียบเพิ่นก็อยากให้ใส่รองเท้าเพื่อความสะอาดเพื่อนั้น โอ้ยโหมเย็นเลยท่านผู้ชมมาเบิ่งนำกัน ໄດ້ມາສົມໃຈແລ້ວ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ບຸນບາລະມີພາມາເຖິງມາຮອດ.
ดูลายมือ
ดูลายมือ
ลำดวน ดูลายมือ
ນີ້ ໂອ້ ເປັນວັງເລີຍທ່ານຜູ້ຊົມ ຮົ່ມເຢັນຂະໜາດ ເຢັນເຢັນ. ຫາບັນດາແມ່ໆກ່ອນ ຕອນນີ້ສາວຢູ້ພາແມ່ມານຳແມ່ໆ.
ຕົ້ນຄຳຊະໂນດ
ອັນນີ້ເນາະ. ໂອ້
ขอโทษนะคะ
ຕົ້ນອັນນີ້ນະ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ໄປ ໄປ ເຮົາມາ ເຮົາກໍມາເຂົ້າຈຸດຕວດອຸນຫະພູມຮ່າງກາຍທ່ານຜູ້ຊົມ. ເຂົ້າມາເລີຍ ມັນກໍຈະເປັນແບບນີ້.
ມານຳກັນຫຼາຍຄົນບໍ່ຄັບ? ມານຳກັນຫຼາຍຄົນບໍ່?
ໂດຍ. ເຂົ້າຈຸດຕວດ ເຂົາເຈົ້າກໍຈະຖາມວ່າມານຳກັນຫຼາຍຄົນບໍ່ ທ່ານຜູ້ຊົມ. ພະຢ່າງໜຶ່ງນີ້ ເຂົາເຈົ້າ ຄົນໄທເຂົາເຈົ້ານິໄສດີ ແບບໃຫ້ຄຳແນະນຳເຮົານະ ເຮົາມາຕ່າງບ້ານຕ່າງຖິ່ນ. ແມ່ນຫຍັງ ປົດເກີບເດ້ທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ. ຫຼັງຈາກນັ້ນເຮົາກໍຕ້ອງປົດເກີບ ປົດເກີບເນາະ ສະຖານທີ່ເພິ່ນໃຫ້ປົດເກີບ ແຕ່ລະຄົນຕ້ອງປົດເກີບ ປົດເກີບ ປົດເກີບ. ປົດເກີບ. ປົດເກີບເດີຈ້າ. ໄປທາງໃດລະມື້ນີ້ ກວ້າງຂວາງແທ້ ເຂົ້າທາງໃດຈັ່ງຮອດ?
เดินริมน้ำ
ຮອດແລ້ວບໍ່? ໂອ້ ທາງເຂົ້າທາງນັ້ນທ່ານຜູ້ຊົມ. ຝຣັ່ງມັງຄ້າງມີໝົດເລີຍ. ໄປອັນນັ້ນກໍຊື້ມາ. ຖ່າຍຮູບ ໃຜຢາກຖ່າຍກໍຖ່າຍ. ໂອ້ຍ ມາຮອດແລ້ວເດີ ເທວະດາເອີຍ ຂ້ານ້ອຍມາຮອດ ມາຢ້ຽມມາຢາມ ເຫັນແຕ່ໃນໂທລະທັດໃນຂ່າວ ໄດ້ມາເຫັນຄັກຄັ້ງນີ້. ເບິ່ງຖ້າທີມງານກ່ອນບັດນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ.
ถ้าทีมงานแล้วพากันย่างเข้านำเดียวท่านผู้ชม